ครับวันนี้พามาชมเหล็กยึดเพจชั้นลอยของเรานะครับ เสาของเราตัวนี้จะเป็นเสาหน้า หก นิ้วก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ทีนี้คือสิ่งที่เราวางไว้ก็คือเป็นตัวคล้ายๆกับตัว J ที่ล้วงเข้าไปในในตัวของของเสา เพื่อที่เราจะวางเพจ ตรงเนี้ย เป็นชั้นลอย ครับชั้นสองก็คือเราจะเป็นชั้นลอยนั่นแหละครับ ทั้งหมดหกต้นที่เราวางไว้ ก่อนที่จะจะจะทำการหล่อเสานะครับคือเราจะได้ทำการวางในส่วนของเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลแล้วดัดโค้งเป็นตัว J อย่างเงี้ยล้วงเข้าไปในตัวเสาตัวเนี้ย ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับเพื่อจะเป็นตัวรองรับน้ำหนักของชั้นสอง เดี๋ยวเรา พาไปดูตอนที่เราขึ้นงานชั้นสองนะครับ อ่ะอันนี้คืองานของชั้นสองนะครับก็เราใช้เหล็กขนาด สี่คูณสองหนา สองจุดสาม มิล อ่าแล้วก็ถักด้วย กล่องสามคูณนิ้วครึ่งหนา สองจุดสาม เหมือนกันครับ เมื่อกี้ที่เราพาไปดูเพจก็คือเป็นเพจตัวนี้ตัวนี้ครับ ที่ วาง เพื่อที่จะยึดกับ ตัว รองรับน้ำหนักของชั้นลอย ทั้งหมดหกจุด ที่เราวางไว้เพื่อจะให้ในส่วนของตัวชั้นลอยหรือว่าชั้นสองเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ มั่นคง ลักษณะการวางคล้ายๆกับตัวเครน อ่าเป็นหูช้างนั่นแหละครับอ่าตรงนี้อ่าที่เราเว้นช่องตรงนี้ไว้ก็คือจะเป็นบันได ขึ้นไปชั้นสอง ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ขึ้นโครงหลังคา ครับ คิดว่าวันนี้น่าจะวางแป เรียบร้อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ทำการวางเพจแล้วก็ ใส่จั่วเข้าไป ทรงนอร์ดิกก็จะไม่เหมือนทรงทั่วไปที่มันเป็นทรงโมเดิร์นหรือว่าเป็นทรงปั้นหยาครับ ตรงนี้ จะขึ้นแปเสมอกับจั่ว อาจจะมีเทคนิคนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยกันได้หรือว่า inbox เข้ามา สอบถามได้นะครับ